ครอบครัวแต่ละครอบครัวนั้น พออยู่พอกิน ได้รับแรงบันดาลใจจากลูก ต่อไปนี้เขาจะไม่แบมือขอ ต่อไปนั้นเขาจะเป็นผู้หยิบส่งเงินให้กับครอบครัว เพื่อพยุงฐานะของเราให้ดีขึ้น วันนี้พ่อแม่ผู้ปกครองต้องบอกเขาว่านี่คือนี่คือการทำงานที่มีรายได้ ฉะนั้นนี่ก็คือการช่วยเหลือครอบครัว เมื่อวานนี้ออกเยี่ยมบ้านอภิวัตรแม่อภิวัตรอยู่ไหน นั่นไง อภิวัตรนี่คือลูกศิษย์เก่าเมื่อห้าปีที่แล้ว สี่ถึงห้าปีนะ แม่อภิวัตรนะคะห้าแล้ว ห้าแล้ว เกิดอุบัติเหตุตอนสอบปลายภาคจบปวส แล้วแม่อภิวัตรเนี่ย ดูแลลูกติดเตียงสองปี ฟื้นฟูแล้วเดี๋ยวนี้สองปีก็ยังไม่ดีขึ้น ปีที่ เอ่อห้าเนี่ยแม่ผอไปดูแลด้วย เมื่อวานนี้ถามว่า ไปประชุมอันคุณครูอ้อมให้ไปประชุมส่งลูกไป เสียให้มันไปอยู่บ่ล่ะก็เลยว่า จะให้ไปไหม ไว้หาเงินซอยกัน หาหลายคนก็ได้หลายคน เบิ่งดูนี่ นี่คือนี่คือการฝึกงานมีรายได้ ทุกครอบครัวจะต้องพยุงฐานะของครอบครัวให้ได้ให้ดีและมีความรู้ไปด้วยนะคะ ให้ได้ให้ดีและมีความรู้ดีใจกับทุกครอบครัวนะคะที่เราปลูกฝังให้ว่าไม่ใช่เรียนหนังสืออย่างเดียวแล้วก็เล่นเกม แล้วก็ไป อยู่กับเพื่อน พอเพื่อนชักชวนไปไหนก็ไปไม่ใช่ เราสอนให้ทุกครอบครัวจะต้องมั่นคงมั่งคั่งจากความสามารถของลูกหลานของผู้ปกครองเอง ยินดีด้วยนะคะ ยินดีกับทุกคนค่ะ ขอบคุณสวัสดีค่ะ มาว่าบ่โดน